กระจ่างเลยต้นตอเรื่องร้อนๆกสทช.ถูกเป่านับสิบคดี ไอซ์-รักชนก ศรีนอก สสกทมพรรคประชาชนได้โพสต์ล่าสุดเกี่ยวกับเงิน สิบสอง ล้านที่นายทวีวัฒน์ เส้งแก้วที่ปรึกษาบอร์ดกสทช.และยังนั่งในอนุกรรมการกสทช.และอนุกรรมการปปช.หลายต่อหลายชุดว่าสาระน่ารู้เกี่ยวกับนายทวีวัฒน์ เส้งแก้วที่ปรึกษาบอร์ดกสทช.นายต่อพงศ์ เสลานนท์นายทวีวัฒน์เป็นคณะอนุกรรมการในกสทช.หลายคณะสำคัญสำคัญทั้งนั้น เช่น หนึ่ง เคยเป็นคณะอนุกรรมการเพื่อศึกษาและวิเคราะห์กรณีการรวมธุรกิจระหว่าง True และ ดี แท็ก ซึ่งอนุตั้งเพื่อศึกษาและให้ความเห็นกรณีการควบรวมระหว่าง True และ ดี แท็ก ซึ่งทุกคนในคณะมีความเห็นว่ากสทช.มีอำนาจเต็มในการพิจารณาเรื่องการควบรวม สามารถห้ามหรืออนุญาตก็ได้ ยกเว้นอยู่คนเดียวคือนายทวีวัฒน์ลงมติว่ากสทช.มีอำนาจแค่รับทราบเท่านั้นไม่มีอำนาจห้ามควบรวม สอง เคยเป็นคณะอนุกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกสทช.สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดบอลโลก กสทช.จ่ายเงินหกร้อยล้าน สุดท้ายคนไทยไม่ได้ดูบอลโลกฟรี คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือทรู สาม คณะอนุกรรมการเพื่อติดตามและประเมินผลการรวมธุรกิจทรูและดีแท็กตามประกาศกสทช.เรื่องมาตรการกำกับดูแลการรวมธุรกิจในกิจการโทรคมนาคม ติดตามกันไปถึงไหนแล้วไม่รู้ แต่เน็ตห่วยลง ค่ารายเดือนแพงขึ้น แถมกสทช.ไม่มีมาตรการหอกอะไรเลยในการคุ้มครองประชาชน สี่ คณะอนุกรรมการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม กองทุน ยู เอส โอ ผลประโยชน์เกือบ สามหมื่น ล้าน กองทุนนี้หัวและเอื้อประโยชน์กันฉ่ำกินกันแบบไม่สนการตรวจสอบใดๆ ห้า คณะอนุกรรมการกรองงานของกสทช.เกี่ยวกับการจัดสรรเงินกองทุนวิจัยและพัฒนา กิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะกองทุนกทปสผลประโยชน์หลายหมื่นล้านเช่นกันเป็นกองทุนที่ใครมีอำนาจก็มักจะอนุมัติโครงการไปเอื้อประโยชน์ให้พวกตัวเองก็ต้องยอมรับว่านายทวีวัฒน์เป็นคนมีความสามารถมากจริงๆถึงได้รับความไว้วางใจให้ไปอยู่ในคณะที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศชาติมหาศาลดิฉันไม่อยากยืนยันข้อเท็จจริงใดๆแต่ขอให้ประชาชนได้ลองใช้จินตนาการถึงความเก่งกาจของนายทวีวัฒน์เอาเองไม่งั้นคงไม่มีเงินสดๆเก็บมากถึงสิบสองล้านบาทหรอกสาระน่ารู้เกี่ยวกับต่อพงษ์เสลานนท์คนที่แต่งตั้งนายทวีวัฒน์เส้งแก้วให้เป็นที่ปรึกษาปี สองพันยี่สิบ ซี พี เคยแต่งตั้งนายต่อพงษ์เสลานนท์เป็นหนึ่งในเจ็ดคณะที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนายต่อพงษ์เสลานนท์ลาออกจากการเป็นคณะที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเพื่อมาเป็นบอร์ดกสทช.ถูกรับรองตำแหน่งกสทช.โดยสวที่มาจากการรัฐประหารทางสำนักงานกสทช.โดยรักษาการเลขาธิการนายไตรรัตน์วิริยศิริกุลนำเสนอในวันที่ลงมติควบรวม True ดี แท็ก ว่ากสทช.มีอำนาจเพียงรับทราบการควบรวมไม่มีอำนาจอนุญาตหรือสั่งห้ามนำเสนอแบบนี้ชี้ทางสว่างเว่อร์เวอร์อา ต่อพงษ์เสลานนท์ในฐานะบอร์ดกสทช.เห็นชอบตามความเห็นของทวีวัฒน์ เส้งแก้วที่เห็นว่ากสทช.ไม่มีอำนาจห้ามการควบรวม ทรู ดีแทค ทำได้แค่รับทราบเท่านั้นประธานกสทช.สรณบุญใบชัยพฤกษ์และต่อพงษ์เสลานนท์เป็นสองคนในบอร์ดที่ยืนยันว่ากสทช.มีอำนาจเพียงรับทราบและเมื่อเสียงเท่ากันสองต่อสองที่โรงรองรามาสูตรและสุพัฒน์สุพัชลาไสยไม่อนุญาตและหนึ่งธนพัฒน์รายเจริญงดออกเสียงและเป็นนายต่อพงษ์เสลานนท์ที่เป็นผู้เสนอให้ประธานโหวตซ้ำเพื่อชี้ขาดสุดท้ายจึงเกิดดีลที่ส่งผลกระทบต่อคนทั้งประเทศซึ่งปัจจุบันข้อเท็จจริงเรื่องประธานกสทช.สรณบุญใบชัยพฤกษ์ขาดคุณสมบัติและควรต้องพ้นจากตำแหน่งชัดเจนจนไม่มีอะไรชัดเด็กกว่านี้แล้วแต่ก็ยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ประธานกสทช.ได้และใช้อำนาจที่มีอนุมัติเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อยๆและซึ่งเดือนนี้ก็กำลังจะมีเรื่องประมูลคลื่นความถี่ทั้งหมดนี้ดิฉันไม่ได้จะยืนยันข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้นแค่เรียบเรียงสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในกสทช.ให้ฟังเฉยๆแน่นอนมันเป็นเรื่องที่ไม่เซ็กซี่บางคนอาจจะสงสัยว่าเกี่ยวไรกับกูวะดิฉันอยากบอกว่ากสทช.คือองค์กรที่กุมผลประโยชน์แสนล้านถ้าทำงานอย่างแข็งขันประชาชนจะมีอินเทอร์เน็ตดีใช้ทั่วประเทศค่ายมือถือจะตั้งราคาที่เป็นธรรมไม่ขูดรีดหากค่ายมือถือทำผิดจะโดนลงโทษอย่างสาสมและกสทช.ยังมีส่วนสำคัญในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกด้วยแล้วทุกท่านคิดว่าตอนนี้กสทช.ทำหน้าที่เป็นยังไงมันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญที่สองเสียงของกสทช.บอกว่ามีอำนาจแค่รับทราบและมันไม่ใช่ว่ากสทช.ไม่มีอำนาจลงโทษค่ายมือถือที่ทำสัญญาณล้มและเหตุผลที่เราจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้เพราะมันจะกระทบรายได้ค่ายมือถือทุกอย่างมันคือเรื่องอีรอบเดียวกันไอซ์อยากให้ทุกคนรู้ว่านี่คือองค์กรที่เน่าเฟะจนถึงรากทั้งคนมีอำนาจในบอร์ดและสำนักงานลูกแก่อำนาจจงใจร่วมมือกันทำลายประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนโดยกลุ่มทุนเข้ามามีอำนาจควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการกระบวนการทั้งหมดนี้เริ่มตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์ดังนั้นใครที่บอกว่าคิดถึงลุงตู่ช่วยคิดถึงความชิบหายที่รัฐบาลลุงตู่สร้างไว้โดยการวางโครงสร้างอำนาจที่บิดเบี้ยวทำให้ประเทศเรามันเต็มไปด้วยคอร์รัปชันและเอื้อทุนใหญ่ทุกหย่อมย่าทุกวันนี้ด้วยสุดท้ายนี้ไอซ์สสพนิดามงคลสวัสดิ์และสสภคมลลิซ่าหนุนอนันต์เราสามคนจะไปยื่นหนังสือสามที่ดังนี้หนึ่งวันพรุ่งนี้จะไปยื่นหนังสือที่สรรพากรให้ตรวจรายละเอียดเรื่องเส้นทางการเงินสิบสองล้านของนายทวีวัฒน์เส้งแก้วและคนใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องสองวันพรุ่งนี้จะไปยื่นหนังสือที่ปปช.ว่าคู่สมรสของนายทวีวัฒน์เส้งแก้วได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือไม่ร่ำรวยผิดปกติหรือไม่สามยื่นกสทช.ให้ตรวจสอบเรื่องนี้รู้อยู่แล้วว่ายื่นกสทช.ไปก็ไร้ประโยชน์เพราะจะฝั่งบอร์ดหรือฝั่งสำนักงานก็พวกเดียวกันแต่ต้องยืนยันว่าจะยื่นก็ให้ให้รู้กันไปว่าจะอุ้มกันเองเงินสิบสองล้านบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องตลกขำขันแซวกันไปแต่เชื่อเถอะว่าเรื่องนี้มันใหญ่พอๆกันกับตึกสตงถล่มนี่คือฝีหนองมันแตกดังนั้นในกสทช.
ควรต้องมีคนที่ต้องติดคุกได้แล้วใครได้รับสิทธินั้นก็อย่าลืมลากคอเพื่อนร่วมขบวนการไปลงนรกด้วยกันองค์กรนี้จะได้สูงขึ้นข้อมูลทั้งหมดนี้เรียบเรียงเพื่อประโยชน์สาธารณะค่ะสืบจากข่าวรายงาน